สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับเพชรแสงตะวัน EDJ นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็มาเว้าเรื่องราวของน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ กับครูหมอนอิงนะคะ พี่น้อง น้องอุ๋งอิ๋งได้โพสต์บอกว่า โพสต์ขึ้นบอกว่าเดี๋ยวต่อไปนะคะ เพจของอีหล่านะคะ จะให้พี่หมอนอิงมาซอยดูแลเด้อจ้า ขอให้พ่อๆ แม่ๆ ซอยเป็นกำลังใจให้พี่หมอนแหน่เด้อ ว่าซั่นเพิ่นว่า นี่คือเป็นโพสต์แรกที่อีหล่าน้อยได้โพสต์นะคะ พี่น้อง จริงๆ แล้วในเพจอีหล่าน้อยจะบ่ค่อยได้โพสต์อีหยังหลายนะคะ เพราะว่าเพิ่นมีแอดมินเพจดูแลอยู่แล้วนะคะ แต่ว่าสำหรับต่อไปนี้นะคะ ก็คือสิมีครูหมอนอิงเป็นผู้ดูแลเรื่องราวของเพจนะคะ พี่น้อง แต่ก่อนเก่าก็คือบ่ได้ดูแลนะคะ ด้วยว่าครูหมอนอิงเป็นผู้จัดการนะคะ พี่น้อง ที่บอสโจได้ประกาศค้นหา ในที่สุดก็เป็นครูหมอนอิง ที่สิเข้ามาดูแลเป็นผู้จัดการส่วนตัวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานะคะ แล้วก็เดินทางมาเป็นระยะเวลาน่าจะเต็มปีแล้วนะคะ พี่น้อง ก็ถือว่าเป็นโอกาสของครูหมอนอิงนะคะ ครูหมอนเป็นคนหน้าตาดีพี่น้อง สวยนะคะ หน้าตาดี แล้วก่อนหน้านี้ก็ไปเป็นครูนะคะ ก็ยังบ่ทันได้เป็นครูที่บรรจุนะคะ พี่น้อง ก็เลยเฮ็ดให้ครูหมอน ซึ่งก็มีพื้นฐานของความรู้ด้านเรื่องราวของหมอร้องหมอลำ เพราะว่าเรียนจบมาก็ประมาณว่าจะมาทางนั้น <laughs> ประมาณนั้นนะคะ พี่น้อง แอดพินเองก็บ่ได้ฮู้ประวัติอิหยังมากมายนะคะ แต่ก็อยากจะมาเว้าสู่กันฟังนะคะ เอาเป็นว่ามารู้จักว่าครูหมอนเป็นครูนะคะ เสร็จแล้วก็ลาออกจากการเป็นครู มาเป็นผู้จัดการส่วนตัวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งเฮานะคะ พี่น้อง แล้วบัดนี้ก็ได้รับตำแหน่งใหม่อีกตำแหน่งหนึ่งก็คือจะมาเป็นแอดมินเพจให้กับเพจส่วนตัวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งนะคะ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการประกาศ แล้วก็ได้รับมอบหมายอย่างเต็มตัวนะคะ พี่น้อง ต่อไปนี้น้องเอง ครูหมอนเองก็บอกว่ามีหยังก็สิมาโพสต์ลงในช่องนี้เป็นส่วนใหญ่นะคะ พี่น้อง เพจของเจ้าของก็อาจสิบ่ได้ไปลงประมาณนั้น หรืออาจจะแชร์ได้ประมาณนั้นเนาะพี่น้องเนาะ แต่แน่นอนว่ามาดูแลเพจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งเต็มตัวนะคะ และที่สำคัญก็คือครูหมอนอิงนะคะ เพิ่นเองบอกเลยว่าทำหน้าที่ของการเป็นผู้จัดการนี่บอกเลยว่าหลายผู้หลายคนก็เห็นนะคะ แอดเพ็ญเองจนได้มอบฉายาให้นะคะ ในส่วนตัวของแอดเพ็ญบอกว่า เมื่อเฮามีลูกสาวแห่งชาติแม่นบ่คะ คืออีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋งถือว่าเป็นลูกสาวแห่งชาติ ที่ทุกผู้ทุกคนฮักหอมนะคะพี่น้อง จนถือว่าฮักหอมทั่วประเทศ และตอนนี้ก็ถือว่าครูหมอนอิงทำหน้าที่เป็นผู้จัดการได้แบบเกิน 100% นะคะพี่น้อง แอดเพ็ญเองก็เลยอยากจะตั้งให้เพิ่นว่าเป็นผู้จัดการแห่งชาติก็แล้วกันนะคะ ถือว่าเป็นผู้จัดการดีเด่นก็แล้วกันนะคะพี่น้อง เพราะว่าหยังหลายครั้งต่อหลายครั้งที่เกิดเหตุกับอีหล่าน้อย ครูหมอนอิงเป็นผู้ที่ตาแหลมคม ดูแลน้องแบบใกล้ชิด แล้วก็เร็วพร้อมพี่น้องนะคะ ห่าลางเทื่อ FC เพิ่นก็สิเมามาเนาะพี่น้องเนาะ อาจจะมีน้ำมึนน้ำเมาแหน่จักหน่อย เผลอเลอนะคะ หรือจั่งใดก็ไม่รู้ เมื่อเห็นน้องนะคะ ก็อยากจะล่วงเกินแหน่จักหน่อย อาจจะกอดไหล่ว่ามันลูกเจ้าของหยังหยังไปประมาณนั้น ด้วยความว่าน้องคือศิลปินดังเนาะพี่น้องเนาะ ตอนนี้ถือว่าดัง ดังระดับโลกเลยล่ะนะคะ การที่จะเข้าใกล้ชิดนี่ ถ้าเป็นผู้หญิงนี่บ่ว่ากัน ถ้าเป็นผู้ชายนี่ครูหมอนสิจะกีดกันทันที จะอยู่ในระยะห่างที่เหมาะสมนะคะพี่น้องนะคะ แล้วก็สิเบิ่งพร้อมเวลาถ่ายรูปถ่ายหยังนี่ ใกล้ชิดจนเกินไป ครูหมอนนี่มือน้อยๆสิแทรกเข้าไปเลยทันที สุดยอดนะคะ ตรงนี้ต้องคอยสังเกตเบิ่งนะคะ แอดเพ็ญเองก็ได้สังเกตเห็นอยู่หลายครั้ง หรือแม้แต่หน้าเวที ถ้ามีการดึงน้อง หรือจั่งใด หรือเฮ็ดในมาแบบบ่เหมาะสม มาจับมือแบบล่วงเกินนะคะ โอ้ย ครูหมอนอิงจับโยนถิ่มก็มี แอดเพ็ญก็เคยเห็นนะคะ สุดยอดนะคะพี่น้อง ตรงนี้บอกเลยว่าครูหมอนนี่ หนึ่งตาถึงไวนะคะพี่น้อง บอกเลยว่าสุดยอดนะคะ เรื่องราวของการรับทิปรับหยังนี่บอกว่าบ่มีเฮ็ดให้เสื่อมเสียแม้แต่น้อยนะคะ แล้วบัดนี้ครูหมอนอิงเพิ่นก็ได้ไปให้สัมภาษณ์นะคะ ก็บ่ได้ถือว่าเป็นการให้สัมภาษณ์ดอก เป็นการเว้าถึงพูดคุยกันในกลุ่มนะคะ ก็มีทั้งพ่อนนท์ มีสู่ผู้สู่คน ครูหมอนอิงบอกว่าครูหมอนอิงยินดีแล้วก็ดีใจและอยากจะบอกทุกคนที่มีโอกาสได้อยู่ใกล้ชิดอีหล่าน้อย แบบใกล้ชิดคือจั่งครูหมอนจั่งซี้ คือจั่งพ่อๆแม่ๆที่ได้มาอยู่ใกล้ชิดแบบเนี้ย ถือว่าเจ้าของนั่นโชคดีซุมื้อก็แล้วกัน ส่ำกันกับถูกหวยซุมื้อเลยแล้วว่านะคะ นี่คือสิ่งที่ครูหมอนเว้า แม่นได้เล็กได้น้อยได้เท่าใดก็ซ่าง ถือว่าเป็นสิ่งที่ได้นะคะ ครูหมอนบอกว่าสุดยอดแล้ว ครูหมอนได้ปลดหนี้ปลดสิน นี่คือสิ่งที่ครูหมอนเพิ่นบอกเลยว่า อย่างที่แอดเพนเว้าว่าเพิ่นเป็นคนมีหน้าตาดี แล้วเพิ่นเองก็รับแล้วก็ฮัก ยอมรับในงานที่เจ้าของเฮ็ดแล้วก็ฮัก เห็นบ่คะเวลาขึ้นเวทีไปนั่งถ่าน้อง นั่งแบบบ่ได้คิด บ่ได้ห่วงสวยแต่อย่างใดเนาะพี่น้องเนาะ เอาจั่งซั้นเลยดีกว่านะคะ ไปนั่งเฝ้าน้องอยู่ข้างๆ ครูหมอนกลับเห็นว่านั่นคือคนคิดบวกเลยพี่น้อง คิดเห็นว่า มองเห็นว่าที่เจ้าของได้ไปนั่งอยู่ข้างๆน้อง ได้มีโอกาสใกล้ชิดน้องที่สุด ถือว่าเจ้าของได้นั่ง ได้ใช้บัตร VIP ทุกมื้อด้วยซ้ำ นี่คือสุดยอดความคิดนะพี่น้อง เป็นการนั่งเบิ่งแบบชั้น VIP เลยว่าซั่นเพิ่นว่า สุดยอดความคิดนะพี่น้อง นี่คือความคิดบวกนะคะพี่น้อง เป็นกำลังใจให้ครูหมอนอิงนะคะ และอีหล่าน้อย ขอให้เดินทางกันไปยาวๆเนาะพี่น้องเนาะ ครูหมอนอิงบอกเลยว่า ถ้าคิดแต่เริ่มต้นได้แบบนี้ถือว่าสุดยอด ไปได้ไปกันเนาะพี่น้องเนาะ เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับครูหมอนอิง เป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจกับอีหล่าน้อย และวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ แสดงความคิดเห็นเข้ามาเด้อพี่น้องเด้อ ร่วมแสดงความคิดเห็นนำกัน ท่านใดที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับแอดเพนนะคะ แชร์ออกไปพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวัน ABJ เนาะพี่น้องเนาะ ขอบบุญขอบคุณสุคนสุท่านนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมฝาก ขอบบุญขอบคุณไปทางบอสโจกับอีหล่าน้อย เพิ่นได้ฝากช่องให้กับแอดเพนนะคะ ขอบคุณในความกรุณาของบอสโจและอีหล่าน้อย เชิญติดตามรับชมนะคะ เฮงๆปังๆ สุผู้สุคนนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ อีหล่าก็ขอฝากช่องเพชรแสงตะวัน ABJ แหน่เด้อจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์และเป็นกำลังใจให้คุณแม่แหน่เด้อจ้า
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
วิ่ง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ